และแล้วก็ตัดหญ้าเสร็จ นี่ ลำไยลำไยลำไย กล้วย ข้างล่างลำไย ต้นลำไยครับพี่น้องครับ นี่เลย อืม อืม ข้างล่างเป็นต้นกล้วยเนาะ ก็ปลูกต้นกล้วยรอบสวนหมดละ กล้วยรอบเลย ประมาณสี่ไร่นี่ปลูกหมดละกล้วยที่ปลูกก่อนหน้านั้นก็โอ้สวยงาม ผลผลิตได้เยอะแล้วครับ นี่ลำไยลำ ต้นลำไยโอ้โหเป็นแถวสวยงาม ฝั่งนี้ ข้างล่าง ข้างล่างก็จะดู ต้นใหญ่ขึ้นมาหน่อย ถึงโน่นเลย อืมที่โน่นก็จะเป็น มีสระว่ายน้ำ อืม กระท่อมยังไม่เสร็จ วันนี้ นี่ต้นอะโวคาโดปลูกไว้ ฝั่งนู้นก็ใช่นะครับฝั่งนู้น โน่นมันมันดอยโน่น ลูกเล็ก ขึ้นแล้ว ตัดหญ้าเรียบร้อย เมื่อวานครึ่งวันวันนี้อีกครึ่งวัน เรียบร้อยเรียบร้อย ดูซิรอบหน้า จะมาตัดวันไหนอีก ฝนไม่ค่อยมีแล้วหมดจะหมดแล้ว คงจะง่ายขึ้นนะครับ ก็จะร้อนขึ้น